มือสองครั้ง โยโย่มือสามครั้ง โยโย่ เห็นไหมเห็นไหมตกไปแล้ว แมวมามุงมาดูมาเห็นปลาทูมันอยู่ในเข่งเฮ้ยเต็งตุเลงตุเลงมาทอดกินเองไม่มีแม่ครัวเฮ้ยมีอยู่แค่นี้
ง่ายๆ
มีอยู่แค่นี้
สเต็ปจะมีตบอยู่4ทีนะคะ
หนึ่ง แมวมามุงมาดูมาเห็นปลาทูมันอยู่ในเข่งเฮ้ยเต็งตุเลงตุเลงมาทอดกินเองไม่มีแม่ครัว
สังเกตตรงขาให้ดีมันจะสุดยอดมากรุนแรงมากขา
มีใครคนหนึ่งบอกฉัน เวลาที่เราจะรักกับใครสักคนหนึ่ง ให้ดูกันให้นาน จนมีความรู้สึกจากใจ ว่าเรานั้นรักกัน เธอเอง ให้ความใส่ใจ เป็นคนคนเดียวที่คอยดูแลฉันมานานอบอุ่นในหัวใจ วันนี้หรือเมื่อวานก็ยังคงรู้สึกว่าตัวฉันมีความหมายก็ความรักมันดีอย่างนี้ฉันสวยงาม จะเป็นแสงนำทางเมื่อยามที่เดินจากนี้ไป ฉันเป็นอะไรที่ทำให้โลกมีชีวิตดูสดใส ฉันคงรักเธอเขาจริงๆ เธอเองให้ความใส่ใจ เป็นคนคนเดียวที่คอยดูแลฉันมานานอบอุ่นในหัวใจ วันนี้หรือเมื่อวานก็ยังคงรู้สึกว่าตัวฉันมีความหมายก็ความรักมันดีอย่างนี้ฉันสวยงาม จะเป็นแสงนำทางเมื่อยามที่เดินจากนี้ไป ฉันเป็นอะไรที่ทำให้โลกมีชีวิตดูสดใส ฉันคงรักเธอเขาจริงๆ ก็ความรักมันดีอย่างนี้ฉันสวยงาม จะเป็นแสงนำทางเมื่อยามที่เดินจากนี้ไป ฉันเป็นอะไรที่ทำให้โลกมีชีวิตดูสดใส ฉันคงรักเธอก็ความรักมันดีอย่างนี้ฉันสวยงาม จะเป็นแสงนำทางเมื่อยามที่เดินจากนี้ไป ฉันเป็นอะไรที่ทำให้โลกมีชีวิตดูสดใส ฉันคงรักเธอเขาจริงๆ